เอาล่ะทุกคน เตรียมพบกับปรากฏการณ์ใหม่ที่จะเขย่าวงการอาหารและอวกาศ คุณเคยจินตนาการถึงการดินเนอร์สุดหรูที่ปลายขอบจักรวาลไหม คุณเคยฝันถึงการลิ้มรสอาหารทะเลที่ไม่เหมือนที่ไหน ในกาแล็กซี ถ้าใช่ขอต้อนรับสู่ Neptune's Deep Blue Diner ร้านอาหารทะเลแห่งอนาคตที่ไม่ได้แค่เสิร์ฟอาหารแต่เสิร์ฟประสบการณ์ที่เหนือจินตนาการ Six Thinking Hats ข้อมูล SAU รวบรวมข้อมูลวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเนปจูน เทคโนโลยีที่จำเป็น เทรนด์อาหาร อารมณ์ SAU ความรู้สึกว้าว ความตื่นเต้น ความสุข ความผ่อนคลายที่ต้องการให้ลูกค้าได้รับ ข้อควรระวัง SAU ความเป็นไปได้ทางเทคนิค ต้นทุนมหาศาล ความปลอดภัย การขนส่ง ข้อดี SAU ศักยภาพด้านรายได้ การสร้างแบรนด์ การเป็นผู้นำตลาด การ Six Thinking Hats ข้อมูล SAU รวบรวมข้อมูลวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเนปจูน เทคโนโลยีที่จำเป็น เทรนด์อาหาร อารมณ์ SAU ความรู้สึกว้าว ความตื่นเต้น ความสุข ความผ่อนคลายที่ต้องการให้ลูกค้าได้รับ ข้อควรระวัง SAU ความเป็นไปได้ทางเทคนิค ต้นทุนมหาศาล ความปลอดภัย การขนส่ง ข้อดี SAU ศักยภาพด้านรายได้ การสร้างแบรนด์ การเป็นผู้นำตลาด การกระตุ้นการท่องเที่ยวอวกาศ ความคิดสร้างสรรค์ SAU ออกแบบเมนูจากวัตถุดิบต่างดาว สร้างปลาสปีชีใหม่ การตกแต่งที่ไม่มีใครคาดคิด กระบวนการ SAU สรุปแนวคิด วางแผนการดำเนินงาน จัดลำดับความสำคัญของขั้นตอนการสร้าง Storytelling เราสร้างเรื่องราวที่น่าหลงใหลให้กับ Neptune's Deep Blue Diner ตั้งแต่แนวคิดเริ่มต้นความท้าทายในการก่อสร้าง การค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ และประสบการณ์อันเป็นนิรันดร์ที่ลูกค้าจะได้รับทำให้ร้านของเรามีจิตวิญญาณและน่าจดจำ แนวทางการฝึกฝนการคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เปิดกว้างรับทุกแนวคิด ไม่มีความคิดไหนไร้สาระ ทุกแนวคิดคือจุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้ ตั้งคำถาม ทำไม และจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ท้าทายสถานะเดิม และจินตนาการถึงอนาคตที่แตกต่าง เรียนรู้จากหลากหลายสาขา นำความรู้จากอวกาศวิทยาศาสตร์ ชีวภาพ ศิลปะ และการทำอาหารมาผสมผสานกัน กล้าที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดสิ้นสุด สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์ มีพื้นที่สำหรับการทดลองการเล่นและการแลกเปลี่ยนไอเดีย มองหาปัญหาแล้วสร้างทางออกที่แปลกใหม่ ปัญหาคือโอกาสในการสร้างสรรค์นวัตกรรม Neptune's Deep Blue Diner ไม่ใช่แค่ร้านอาหารแต่มันคือการประกาศถึงศักยภาพไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ เราขอเชิญคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ การทำอาหารที่นี่บนดาวเนปจูน ปิดท้ายด้วยภาพตู้ปลาขนาดยักษ์ย้ายภายในร้านมีปลาเรืองแสงสีสันสดใสแวกว่ายอย่างอิสระตัดกับวิวอวกาศด้านนอก พร้อมที่จะออกเดินทางไปกับเราหรือยังจองที่นั่งของคุณวันนี้แล้ว มาสัมผัสอนาคตของอาหารทะเลที่ Neptunes Deep Blue Diner